สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน สวัสดี FC ทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้วันที่ 11 นะคะ วันที่ 11 กุมภาพันธ์นะคะ พศ 2023 นะคะ คลิปนี้สาวดำจะมาให้ฮานอยนะคะสำหรับเมื่อวานนี้ สาวดำให้ไป เฉพาะจิต ก็เข้าที่ 35 นะคะ แล้วก็พิเศษไม่เข้านะคะ ธรรมดาไม่เข้ามาเข้า VIP เข้า 43 แล้วก็ 41 นะคะ ที่สาวดำทำเมื่อวานนี้ ทีนี้วันนี้สาวดำจะทำเป็นชุดเดียวซื้อได้ทั้ง4หน่อยนะคะ อันนี้ที่สาวดำทำเมื่อวานนี้ VIP นะคะก็เข้า 34 นะคะ แล้วก็เข้า 14 นะคะ พิเศษไม่เข้านะคะ พิเศษไม่เข้า ธรรมดาไม่เข้ามาเข้า เฉพาะจิตนะคะ เข้า 35 ค่ะนะคะ ทีนี้วันนี้จะเปลี่ยนแนวทางใหม่ อันนี้มันเยอะนะคะ เอาใหม่ เอาแคนค่ะ ซื้อได้ทั้ง4หน่อยนะคะ ซื้อได้ทั้งเฉพาะจิตเนาะเดี๋ยวสดำเขียนนะคะ เฉพาะจิตนะคะ เฉพาะจิต พิเศษนะคะ ปกติหรือว่าธรรมดานะคะ VIP นะคะเขียนเป็นภาษา นี่เด้อนั่ง VIP จ้ะได้เฮ็ดได้แบบนี้ค่ะพี่น้อง นั่งเขียนได้ซ้ำนี่แหละตามความสามารถเจ้าของที่เขียนได้ไงเนาะค่ะเนาะเอามาว่านี่มันออกอีหยังบัดนี้ ข้างบนเฉพาะจิตมันออก253นะคะ เฉพาะจิตห้อย เดี๋ยวจะสามารถซื้อน้ำกันได้เมื่อเด้อพี่น้องเด้อ สามารถซื้อน้ำกันได้เลยนะคะ อันนี้ซื้อด้วยกันได้หมดทั้งไอ้นั่นนะคะซื้อด้วยกันหมดทั้งสี่หน่วยนะคะ เลขสูตรนี้นะคะ ซื้อได้ทั้งสี่หน่วยค่ะนะคะ ซื้อได้ทั้งสี่หน่วยเลยนะคะ สามารถซื้อได้ทั้งสี่หน่วยนะคะ57นะคะ74 73 54 35นะคะ17นะคะ15เมื่อวานนี้มันก็มาแล้วนะ14มันก็ไม่แน่นะคะ14 13นะคะ 75 73 54 35 54มีแล้วนะ35แล้วก็34นี่ก็จะเป็นเลข2 13 14 15 15ตัวนะคะ4 15ตัวค่ะ เลขวันนี้มันจะมา นี่เลขตัวกันนะคะ นี่กันเนาะ พิจารณาดูนะคะ นี่เลขกัน มันคือมืดแท้ ฮะ มันคือมืดแต่นอกบ้านนี่ ว้าย มืดโพดดอกเนาะโอ้ย นั่งมืดอยู่เว้ยเนาะ วันนี้วันที่11นะคะ ท่านไหนชอบก็ลองนะคะถ้าท่านไหนไม่ชอบก็มองผ่านเลยนะคะ ตัวที่ สาวดำชอบนะคะก็จะเป็น ตัวนี้นะคะ วันนี้ ชอบตัวนี้ค่ะ ที่วงกลมให้นี่หมายถึง ตัวเด่นนะคะ ก็พิจารณาดูนะคะ เลข ทั้ง4หน่อยค่ะทั้ง4หน่อยเลยนะคะหมายถึงว่าที่ตัวสาวดำชอบเนี่ยนะคะตัวคิดว่าจะมาเนี่ยนะคะ เขียนว่าเน้นให้เนาะ เน้นนะคะ10 45 35เนาะ แล้วก็13 67เมื่อวานนี้มันออก355นะคะ วันนี้มันจะต้องมา45นะคะ อันนี้หมายถึงว่าตัวที่เน้นนะคะนี่คือตัวเน้นนะคะ ตัวเน้นก็จะมี10 45 35 13 67นะคะ มี5ตัวค่ะตัวเน้นนะคะ พิจารณาดูนะคะท่านใดชอบก็ พิจารณาดูสำหรับหวยฮานอยนะคะเฉพาะกิจในหวยฮานอยนะคะ ฮานอยนะคะ11 กุมภาพันธ์นะคะ ลองพิจารณาดูค่ะสำหรับ คลิปนี้นะคะเป็นเลขหวยฮานอยนะคะ เป็นหวยฮานอยเฉพาะจิตนะคะพิเศษธรรมดา VIP ค่ะ ขอทุกๆท่านโชคดีนะคะ